คำถามอีกอันหนึ่ง หนูชอบใคร ความซวยมาเกิดเมื่อรถติดด้วยนะครับ ก็ขอภาวนาให้น้องไม่ฉี่แตกรถผมนะครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BisZaa นะครับผม หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานวันนี้ผมกลับมาแล้วนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำคลิป Vlog ของคนขับรถตู้รับส่งนักเรียน จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ นะครับ ตอนนี้เราขับมาครึ่งทางแล้วนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ซอยรามคำแหง สี่สิบสามทับหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราได้ขับมามาน่าจะได้ครึ่งทางแล้วนะ ตอนเนี้ยผมคิดว่าเด็กก็รอเลิกเรียน ตอนนี้ก็เรียนกันอยู่ ตอนนี้ผมก็ไปรอเด็กนักเรียนที่โรงเรียนนะครับผม นะแล้วถึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่เนาะ ก็ตอนนี้เรามาถึงที่จอดรถตู้แล้วนะ ตอนนี้เรากำลังรอให้เด็กเลิกเรียน ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามสิบห้า ซึ่งเด็กนักเรียนเนี่ยเลิกประมาณบ่ายสามครึ่งนะ ตอนนี้เราก็ นั่งรอต่อไปครับผม เวลาใกล้ๆเราก็จะเข้าไปรับนักเรียนกันนะครับผม ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสามครึ่งนะครับผม ตอนนี้เราได้จะทำการเข้าไปรับนักเรียน นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม รอบๆของโรงเรียนนะ ก็จะมีผู้ปกครอง มา รับเด็กๆ รับลูกๆของเขากลับบ้านนะ ตอนนี้เราก็จะเข้าโรงเรียนแล้ว เราขอปิดหน้าหน่อยนะ แหมช่วงโควิดเนาะ สวัสดีครับ อาจารย์ แดดร้อนมากครับ แดดร้อนมากวันนี้ ตอนนี้โรงเรียนก็เลิกแล้วนะครับผม การรับเด็กกันนะ น้องเฟส
จะอยู่ตรงหางเลขเก้าเดินทางด้านหางเลขเก้า
ปะ เราจะไปพาเด็กไปเข้าแถวกันเนาะ อ่า เอ่อ นี่ก็ยังมีกิจกรรมกันอยู่ของเด็กๆกันอยู่นะครับ คิดถึงวัยเด็กๆเลยนะ หลังจากที่ <laughs> ผมโตแล้วผมอยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งเลยอะจริงๆอะพอโตมาแล้วเหนื่อยเหนื่อย ตอนนี้ผมจะไปรับเด็กอนุบาลนะครับผม ดูจะวุ่นวายนิดนึงนะ ปกติของของเลิกเรียนนะครับผม น้องแอล น้องฮาชิต มาไม่มาช้าหรอก น้องนิชา มาไม่มาช้าหรอก ปั๊บป้าน้องฮาชิต ปะ ไม่มาช้า ตอนนี้เราก็ จะพาเด็กไปเข้าแถวกันนะครับเราจะพาเด็กไปเข้าแถวกันน้องนิชาน้องแอลน้องฮาชิไปฮะ
นั่งทำอะไร
ทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ
อะไรดูบ้าง
อะไรของน้องแอลไปไปไปเข้าแถวกัน ตอนนี้เด็กๆก็ เหมือนมีกิจกรรมอยู่นะครับผมอาจจะซ้อมกิจกรรมอะไรอยู่นะครับตอนนี้ครูพี เขามีกิจกรรมอะไรครูพี
อ๋อ ในหลวงรอเก้าครับ
อ๋อ
วันบิน
ทำบิน อ๋อ
วันอะไรอีกครับมีมีวันอะไรบ้างครับ
เห็นมาชนพรรษา วันดีโลก วันชาติสู้ๆนะครูสิงห์ สู้ๆเมื่อเมื่อคืนครูบูอยู่ดึกนะครับ <laughs> ก็ตอนนี้นะครับผมผมกำลังจะนำเด็กไปขึ้นรถรับส่งนักเรียนนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ก็มีมือขวาผมอยู่นะครับ น่ะเขาโหดมากเลยอ่ะ ดูดิเขาขู่ผมอ่ะ ผมจะเอาไงดีอ่ะตอนนี้ก็
ต่อไปนะครับ
เด็กๆก็กำลัง เดินไปที่รถตู้นะครับผม ไป ตอนนี้เด็กก็มาครบแล้ว ปอเช่ อ่ะ โมนิก แทนไทยน้องเฟส โอ้หนักผ้าเพื่อหลุดมาแล้ว ซี โอ ถือหน่อย ซี โอ โอ้หนักมากครับ ถือหน่อยถือหน่อยครับ
ดีจ้าตัวเอง
นี่นี่นี่มือซ้ายผมมือขวาผมคนนี้นะ
ดีจ้า
โอ้แย่แล้วหนักหนักไม่ถือให้อย่างนี้เนี่ย เอาเด็กๆจับมือกันดีๆนะครับโอ้เราจะข้ามถนนละ รอก่อนนะ หลังจากที่เด็กผมมาครบแล้วตอนนี้ผมมีเด็กป หก บนรถผมรถตู้ผมนะครับผมไม่อยากสอบถามน้องๆว่าหลังจากเลิกเรียนแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับเริ่มจากน้องบีมก่อน
แต่ว่าวันนี้เรียนไม่ค่อยหนักเพราะว่าไม่มีสอบอะไรก็เรียนปกติเลย แต่ก็ได้เจอเพื่อนก็ดีใจ
อ่านะก็นะ งานก็ปกติอยู่แล้วนะฮะส่วนถ้าถามว่าผมเป็นใครนะผมคือบอสซ่าพันนะฮะจากช่องบอสซ่าพันนะมีทั้ง ไอ จี Facebook เพจนะฮะก็ เรียกไปตามกันด้วยนะส่วนใหญ่ตอนนี้ ไอ จี เยอะหน่อยนะครับก็งานทุกวันนี้ก็เยอะนะครับก็สู้ๆนะครับ ก็ขอบคุณครับต่อไปเชิญกับทีมงานคนที่สองผมนะครับ
ดีจ้าตัวเอง สวัสดีครับ ผมฮาริโซนะฮาริโซผมไม่มีช่องนะก็มีแผนคิดว่าจะทำช่องเร็วๆนี้หลังเลิกเรียนผมก็คิดว่าก็สบายแล้วอะหลุดหลุดพ้นจาก บ่วงกรรมอะเออก็มันก็สบายดีนะแต่ก็กลับไปก็ต้องทำการบ้าน ไม่มันก็ไม่ได้มีอะไรมากครับสวัสดีครับไปแล้วครับดีจ้าตัวเอง
ครับผมแล้วหลังจากนี้ก็เราก็ทำการจะส่งเด็กกลับบ้านกันนะครับผมก็แค่นี้ก่อนเนาะแต่เราก็จะมาคุยกันใหม่อีกทีนะ งั้นผมขอขับรถก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอส่งไมค์และกล้องนี้ให้น้องบนรถตู้ผมได้สัมภาษณ์กันต่อนะครับผมครับเรามาเจอกันต่อท้ายคลิปครับผม
ผมฮารินะครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ต่อจากบังนะครับ วันนี้ผมจะสัมภาษณ์เด็กในรถนะครับ ว่าทุกคนกลับบ้านไปจะทำอะไรบ้าง
ก็นะตอนนี้อยู่บนรถนะครับ ก็อยู่กับผมนะ BisZaa พันเช่นเคยนะครับ ก็ช่วงนี้นะ ผมได้รับช่วงต่อจากคุณฮาริสนะครับ ก็คลิปนี้เอ้ยไม่ใช่นะขอโทษขออภัยนะครับ ก็คือผมจะใกล้กลับบ้านแล้วนะครับ ก็ทุกวันนี้คลิปอาจจะไม่ได้ลงก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะงานเยอะ อ่า ถ่ายงานสิครับคุณฮาริส
ฝากติดตามช่องวอซ่า
ถ่าย
พันด้วยนะครับผม
ก็นะฝากติดตามช่องBisZaa พันด้วยนะครับ ถ้าคนตัดวิดีโอนี้ไม่ขึ้นนะ ระวังนะ ชีวิตจะไม่อยู่
วันนี้นะครับผมจะมาสัมภาษณ์พริกไทยและบีมนะครับ เรื่องหลังเลิกเรียนเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ก็คือวันนี้มันก็ไม่มีสอบอะไรวันนี้ก็เรียนชิวๆก็เลยไม่ได้รู้สึกอะไรมาก แต่ว่าก็อย่างน้อยก็ยังมีเพื่อนก็ดี
ก็รู้สึกสนุกและการบ้านก็เยอะมากเพราะว่าปกติแล้วการบ้านตอนเปิดเทอมเยอะกว่าตอนวันปกติกันเลยก็เลยรู้สึกว่าเครียดแล้วก็เหนื่อยมากๆ
และคำถามที่สองนะครับ หลังจากกลับบ้านไปทำอะไรครับ
ถ้าเกิดว่าเราขี้เกียจก็อาจจะหายใจเล่นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ขี้เกียจเราก็จะทำการบ้าน
ก็ด้วยความที่เป็นติ่งนะคะ ก็คือจะกลับไปปั่นวิวเพลงสามีตัวเองนะคะ <laughs> แล้วก็ก็ไม่มีอะไรทำก็เล่นมือถืออ่านจอยพวกนั้น
และคำถามที่สามนะครับ ทั้งสองคนชอบกินอะไรครับ
ก็ส่วนใหญ่เราชอบกินอาหารไทยเพราะว่าชอบกินอะไรที่มันรสจัดๆแต่ว่าอาหารญี่ปุ่นก็ชอบ
ก็อะไรที่มันกินได้ก็กินค่ะ
แล้วหลังจากป หก ไปเนี่ยนะครับ จะไปต่อเรียนที่ไหนครับ
ก็ความจริงก็อยากเข้าบดินทร์เพราะมันก็ใกล้ๆบ้าน แต่ว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากเข้าสาธิตจุฬา
เข้าบดินทร์ค่ะเข้าบดินทร์
แล้วคำถามสุดท้ายนะครับ หลังจบม หก ไปจะเข้ามหาวิทยาลัยอะไรครับ
ก็คงเป็นมหิดลจุฬาไม่ก็ธรรมศาสตร์
น่าจะเป็น จุฬาค่ะเพราะว่าตอนแรกไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าน่าจะเป็นจุฬา
ก็ขอบคุณทั้งสองคนมากเลยนะครับ
หนูอยู่ปอะไรนะปสามอ่าปสามอันนี้บางจะมีคำถามว่า หนู ชอบอะไรคำถามแรกเลย
หนูชอบอนิเมะ
แล้วคำถามอีกอันหนึ่ง หนูชอบใคร
หนูไม่บอก หนูไม่รู้
แล้วความฝันในอนาคตหนูอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นนักวาดการ์ตูนแก
แล้วความสำเร็จที่หนูอยากจะประสบความสำเร็จมากที่สุดคืออะไร
นักวาดการ์ตูน
นักวาดการ์ตูน
ใช่
อันดับโลกไหมโอเค
นักวาดการ์ตูนอนิเมะอะ
อ้าวแล้วคนต่อไปที่ผมจะสัมภาษณ์ก็คือน้องแทนไทยอยู่ป สาม นะครับผมอ้าวผมขอถามคำถามแรกเลยนะน้องแทนไทยชอบอะไรครับ
ชอบเล่นเกมกับดูอนิเมะครับ
ชอบเล่นเกมกับดูอนิเมะแล้วมีคนที่ชอบหรือยัง
ยังครับ
ใช่หรือเปล่า
ใช่
แล้วสิ่งที่อยากเป็นในอนาคตคืออะไรครับผม
ยังไม่รู้ครับ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเก่งสายไหนก็จะไปเรียนสายนั้น แล้วก็ทำแบบนั้นไปเรื่อยๆ
แล้วความสำเร็จที่สุดที่อยากเป็นในอนาคตคืออะไรครับ
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนเดิม
อ๋อโอเคครับผมขอบคุณน้องแทนไทยมากๆครับโอเคครับผมตอนนี้เรามาจะถึงปลายทางกันแล้วนะครับผมก็คือตอนนี้เหลือเด็กคนสุดท้ายแล้วนะครับผมบนรถผมตอนนี้นะแต่ปัญหาหลักเลยนะครับผมตอนนี้ก็คือรถติดมากแล้วก็ใกล้จะมืดแล้วนะครับตอนนี้เป็นเวลาห้าโมงห้าสิบสี่นะครับก็ตอนนี้ผมอยู่เส้นเส้นรามคำแหงที่จะไปเส้นคลองตันนะครับผมก็ตอนนี้ก็รถก็ค่อยเคลื่อนไปเรื่อยๆนะครับผมแหมติดมากครับผมบอกเลยว่าติดมากๆตอนนี้ผมอยู่หน้าการไฟฟ้าแล้วนะครับใกล้ๆเลยตอนนี้ก็เหลือเด็กคนสุดท้ายแล้วใช่มีที่ออกกำลังกายด้วยนะครับผมก็มาอีกแล้วนะครับผมก็คือตอนนี้เด็กบนรถผมปวดชิงช่องครับผมและปวดหนักมากซึ่งตอนนี้ผมจะต้องทำการหาปั๊มให้น้องชิงช่องนะครับผมก็ความซวยมาเกิดเมื่อรถติดด้วยนะครับก็ขอภาวนาให้น้องไม่ฉี่แตกรถผมนะครับผมแค่นี้ก่อนนะครับโอ้โหติดมากๆเอามาเจอกันทีตอนถึงปั๊มนะครับก็ตอนนี้ผมกำลังจะส่งเด็กคนสุดท้ายแล้วได้ทำการเข้าห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คนสุดท้ายแล้วก็ได้เข้าบ้านแล้วครับผมครับก็ส่งเด็กคนสุดท้ายเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้ยเหนื่อยมากครับรถติดมากตอนนี้รถก็ยังติดอยู่เลยนะครับผมตอนนี้ผมกำลังกลับบ้านครับผมบอกเลยว่าไม่ไหวเลยเพราะตอนนี้เป็นเวลาหกโมงยี่สิบสี่นะครับผมก็มองซ้ายมองขวารถติดหมดนะครับเหนื่อยมากครับแต่ก็สนุกครับสนุกได้ส่งเด็กๆทุกคนเด็กๆถึงบ้านก็ถึงว่าผู้ปกครองอย่างปลอดภัยก็โอเคแล้วครับผมก็เจอกันที่บ้านอีกทีครับก็ถึงบ้านแล้วนะครับผมเหนื่อยมากครับผมวันนี้ผมบอกเลยว่าเหนื่อยมากรถติดมาก <laughs> ไม่เคยติดงี้เลยนะขับมาตั้งหลายวันไม่ติดมาติดวันที่ผมอัดวิดีโอพอดีทำ Vlog ทำ Vlog พอดีเลยนะครับผมก็นี่แหละครับผมชีวิตหนึ่งวันของการไปรับนักเรียนรับลูกชาวบ้านกลับบ้านนะครับก็เหนื่อยเหนื่อยแต่ก็สนุกนะวิสัยทัศน์ของเด็กๆแต่ละคนที่แตกต่างกันไปนะครับผมบางคนก็มีวิสัยทัศน์ที่ว่าในอนาคตเขาอยากเป็นอะไรเขาอยากประสบความสำเร็จอะไรก็เห็น ผมก็เห็นเห็นความสำเร็จบางคนก็มีเป้าหมายที่ชัดเจน มุ่งมั่นนะครับผม ตัวเองก็ โอเคกับเด็กสมัยนี้นะสมัยผมยังดีด <laughs> ลูกแก้วปาดินน้ำมันกันอยู่เลยแต่เด็กสมัยนี้เนี่ยเขามีความคิด ที่ไกลมากนะครับนะ โอเคละ เหนื่อยละ <laughs> ผมเข้าบ้านก่อนดีกว่าเนาะ ไหนใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามด้วยนะครับผม ถ้ามีคลิปใหม่ๆผมจะมาลงเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับ